ยอ
เก็บปากด้วยค่ะ
ที่เราจะไป
ทั้งคู่เลย
ที่มีต้นไม้ต้นเดียว
เอ๊
ไม่ไหว
ถึงแล้ว เหมือนในซีรีส์ที่ดูไหมคะ แบบที่เขาขับรถในถนน
อันนี้ใส่ที่ได้ต่อ เห็นไหม เปิดก่อนเลยเท่าไหร่
มันต่างกันยังไงอ่ะดูดิ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถูกไหม
พุทธซอส ไม่มี ก็เหมือนกันเลย
เหมือนกันแค่ภาษา
ภาษาที่อะไร
ก็ไม่เหมือนเอ้ยเหมือนกัน
ภาษาภาษา
แค่คิดเลขเลยอ่ะ มือแข็ง โอเค วัดวัดวัดโอเค
อยากกินอันนี้ แต่ คนขายไม่อยู่นะคะ ไอ้ไม่ไป อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยกาลิแต่ว่าแบบอันเนี้ยไม่รู้อ่ะรสชาติมันแปลกๆอ่ะเธอ อันนี้เหมือนมะเขือเทศ กำลังจะไป กวางฮามู ตอนนี้นะคะเราเจอคู่รัก เกาหลีหนึ่งอัตรานะคะ
안녕하세요 ก็นี่ฮะ พอดีถุงเท้ามันมันล่น
ไม่มีข้อเท้าเหรอคะ
ครับ ข้อเท้ามันใหญ่ นี่ไงไปฮะเราจะไปกันที่กวางฮามูลกัน
ไปทำอะไรคะ
คือวันนี้เนี่ย เราตื่นตื่นสายนิดหน่อย แล้วก็
เลททุกความเคลื่อนไหว เลทมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับแต่ว่า น่าสนใจมากก็คือเออวันนี้เราตั้งไว้ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเดย์ก็คือไปดูศิลปวัฒนธรรมของ เกาหลีใต้ที่มาที่ไปหรือว่าประวัติศาสตร์ของมันเป็นยังไงความสวยงามของวัฒนธรรมมันเป็นยังไงอันนี้จริงจังไหมปะ <laughs> อันนี้ถามนิดนึงครับถามนิดนึงอันนี้จริงจังขนาดไหนครับ อีเวนต์เออ
เพราะว่าพอดีเงินจ้างเออ
ไม่มีเงิน
ทีมมาจะเป็นแล้วก็เลยมาทีเดียว
อ๋อ มากันเองเลยแล้วก็ซัดที่นี่เลย
มากันเอง เป็นซัดเลยเจอก็ทักพี่เวท
โอเค
อ๋อ กับคนนี้ใช่ไหม
เรื่อยๆค่ะ
เขาอยู่ข้างหลัง เราต้องไป อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสถานี บางว่าสายสีม่วง อ๋อ
เฮ้ย ขอ เอ็ก ที สิบหน่อยดิ
เออ
ต้องรวยแน่ๆเลย
โอ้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 ตัวเองก็ยังทรงตัวไม่อยู่เลย
ก็ยังจะถ่ายรูป
ปัญหาทางติดออกรถไฟฟ้านะคะ
พี่เป็นกูรูเชื่อพี่ดิน้อง
เงินก็จะหมดเร็วๆหน่อย อ่า
เออ
ออกมาเลย อ่า หนูลูก ยืม ยืมคนอื่นถ่ายรูปเหรอคะ เช่ามา เช่ามาเท่าไหร่
น้องอะยืนอยู่เฉย
อ๋อ พี่เขาอยากถ่ายด้วย
ๆก็เขามาเองอะค่ะ
เช่าเหรอคะ เช่าเท่าไหร่มา
สองร้อย
สองร้อยวอนด้วย
ไม่ใช่สองร้อยบาท
เช่าถูกเวอร์
ถูกกว่านั้นอีก
เกาหลีสไตล์เหรอคะ
อันนี้
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้มันยุคเอวิสเลย
ห้ามห้าม
อันนี้ อันนี้คือกูปะที่เห็นในกล้องที่กูใช่ปะ
ไปไปซื้อสูตรเถอะ
อะไรกันคะ
ดีจะ
ไม่ได้ยินแล้วค่ะ ไกลเกิน รูปให้จะได้กันแล้วอ่ะ หนูลูก พี่เขาก็จะเกาหลีเกาหลีหน่อยค่ะ ช่างภาพก็จะเยอะๆหน่อย
นี่ไม่ถ่ายใครนอกจากตัวเอง
อ๋อ
เห็นลูกศรนะขวามือ
นี่นะคะ ก็งงกันอยู่ว่าคืออะไร
ช่องที่ใส่คอนแทคอ่ะ อ๋อ
เมื่อกี้เขาก็แบบมี
April
ถามแบบว่า
next month อ่า will raining
เออโทษนะคะ แบบอันนี้คือแบบคุณโด่งดังในประเทศไทยหรือเปล่าแบบ
อ๋อ warmer
ใช่คุณเป็นนักร้องหรือดาราหรือเปล่า
เออคุณเป็นนักร้องหรือเปล่าดาราใช่ไหมอะไรเงี้ยก็แบบก็แกล้งบอกไปบอกว่าอ๋อใช่เขาก็แบบ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
really
Often
yes
อ๋อ
oh my god can take photo with you um yes
I like to
แล้วก็ไปเฉลยเขาตอนโปะว่า
to go
อ๋อ
เออโทษนะ ไม่ใช่
travel
<laughs> I'm just travel only เท่านั้น
โอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อ 你好
ขอบคุณค่ะ แต่พอออกมาอีกที ก็ยังคุยกันอยู่จ้า
just a little
เออ little
no just just 你好 and 你叫什么名字 Yeah yeah
<laughs> ค่ะส่วนทางนี้นั้น
我叫我叫จอย
อุ้ย ทำอะไรคะพี่ ในส่วนของทางเรานั้น
River waterfall
อ่า
uh, sea island
ว้า 안녕하세요 เอ้ยโอเค อันนี้โอเค อันนี้ก็จะเพิ่มความแบบ
Actually I'm a
มุงมิงไปอีก
คือดันใส่แบบ ถุงเท้าแบบ
yes, but but I'm just a freelancer.
เออ ซึ่งนางบริการดีนะจ๊ะ
Mm. So I'm I'm just an extra
เท้าไปนิดนึง
movie. No, or or teaching acting
เขาบอกว่าจะฝนตก
อะไรนะ อ่า
เออ
<laughs> เออ you don't know me you can I I'm one scene and die.
นี่นะคะ เขาก็มีพวกแบบว่า
Oh, so listen, if you use
อ่า accessory นะคะ
this five thousand won, and looks like that, it's three thousand won.
เราไม่อยาก
So choose whatever you want, okay?
แล้วเราก็ มีช่างผมส่วนตัวมาด้วยนะคะ เออแต่กล้องมันก็จะเยอะๆหน่อยเนาะ
แต่กล้องคือเยอะมาก เขาใช้อะไรกัน เขาใช้อะไรกัน
เพื่อนปิดหูให้หน่อย
ใช่อยากให้ได้แค่เนี้ย
เนี่ย
หยิบปะ
เป็นไงฮะ วันนี้ได้ใส่ชุดฮันบกแล้ว รู้สึกว่าเป็นไง แต่ว่าอันนี้ยังไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ complete เดี๋ยวจะมาดู complete หลังจากที่อยู่ที่วัง นะครับ ตอนนี้ ถือว่าเป็นนางแบบคนเดียวก็คือนางเอกนั่นแหละ เรื่องของเรื่อง เออ คิดยังไงที่ได้เป็นนางเอกสักที
อะไรนะ
<laughs> รู้สึกยังไงที่ได้เป็นนางเอกสักทีหนึ่ง
หนาว
หนาว คือชุดมันบางใช่ไหมฮะ ช่วยช่วยโชว์แขนเสื้อนิดนึง อ่า นี่โชว์แขนเสื้อครับ ไม่ได้แขนมึง แขนเสื้อฮะ แขนเสื้อจะดูลูกไม้ คือรายละเอียดของชุดฮันบกเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็สวยงามมากๆ ส่วนตรงนี้ก็คือ คือจริงๆเนี่ย reference จริงก็คือปิ่นปักผมในสมัยก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นที่คาดผม อย่างบริเวณนี้ฮะ <laughs> จะแน่นๆหน่อย
บริเวณไหนนะคะ
บริเวณนี้ฮะ
อ๋อ
อย่าเพื่อนยีไว้แล้ว
อ๋อเพื่อนยีไปแล้ว คือเจ็บไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้
้
ถามว่าทำไมถึงเลือกสีนี้
เพื่อนบอกว่าไม่เข้ากับสีเข้ม
ถามมึงอะถามมึง
ก็รู้สึกว่ามิวไม่เข้ากับสีเข้มๆ
แต่เพื่อนเลือกให้ตัวเองแล้วถ้าต้องใส่
อ๋อ
ถ้าเราใส่ก็คือเลือกแล้วว่าตัวเองจะต้องเหมาะกับสีประมาณโทนแบบนี้
สีไหนครับ โทนแบบนี้
เข้มเข้ม
เท่านั้นเข้มๆโดดๆไปเลย
เหมือนตัวร้ายในละคร
อ่าแล้วถ้าเป็นผมอย่างเป็นผมเนี่ยคิด
ใช่
นู่นนู่นชุดผู้ชาย
ว่าจะเป็น
นู่นนู่นนู่นชุด
อยู่นู่น
จะเป็นจะเป็นสีแบบไหน
ชาย ก็คงจะเป็นแบบ
อันนี้ผมว่าเหมาะผมว่าเหมาะ
อันนี้ชุดคนส่งน้ำแข็งวะเนี่ย
<laughs> เหมาะไหม
<laughs> ดี
หรือจะเป็นสีนี้
โทษนะคะคุณคุณกรุณาเก็บเสื้อผ้าเขาให้ดีๆด้วยค่ะ <laughs>
กลัวแล้ว
นี่ สีนี้ผมว่า ใช่เลย
อู้ดูเป็นเจ้าเป็นนาย
เป็นไงฮะ
เออ เสมียนน่ะ อยู่หน้าวังอ่ะ
<laughs> ดูแบบเป็นคนทำงานในวังแต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอ อ
สีสวยกว่าของกู
ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีหลายแบบมากๆมีทั้งเป็น
เออเนอะ ไปเอาขาว
นี่เหลือง
พระราชาใช่ไหม
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นบ้าง
ใช่ป่ะคือเป็นตำแหน่งที่สูงก็คือมีไหล่ตรงนี้เป็นเป็นลวดลายมังกร
ผ้ามันอาจจะเหลือก็ได้
อ่ะ
<laughs>
เป็นเราไปไหนล่ะคะ
<laughs> แล้วก็นี่เป็นหลายๆสีนะฮะตอนนี้นี่ดูฮะ ก็คือไล่สีกันไปเลยจริงๆเนี่ยมันก็เหมาะกับเขาเรียกว่า คนทุกผิวสีไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียคนต่างประเทศคนยุโรปอะไรเงี้ยเขาจะเลือกเฉดสีที่มันสามารถเข้ากับผิวได้
ค่ะ
นะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีคือจริงๆมันมีหลายดีไซน์มากๆเลยซึ่งร้านนี้เขาก็จะมีบริการทั้งชุดนะครับแล้วก็ accessory ก็คือพวกนี้ accessory ก็คือพวกนี้ มีให้หมดสมมติว่าเรามีชุดที่เป็นสีชมพูสีแดงก็จะเป็นแบบนี้ นี่สวยงามมากก็คือมาติดผมตรงนี้ สวยไหม
ค่ะ
ค่ะทีนี้เนี่ยนอกจากนี้ก็จะมีชุดที่เป็นครึ่งตัว เหมือนกันครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือชุดเต็มตัวเลยค่ะคุณ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือกูสูง
อันนี้คือเต็มตัวของคุณ
ครับ อ๋อมันก็จะมีมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีนี่เขาเรียกว่าการ
หนาประเทศชาติเขามากเลยอ่ะ
mix and match นี
เอ่อ
มีขนตรงนี้ด้วยนะ
เพื่อหนาวเพื่อหนาว
เอาจริงๆป่ะใส่แบบนี้ป่ะเดี๋ยวออกให้เลย
เออ ไม่ไม่ไม่
เขาไม่จับหรอ
ไม่หมวก ดูนี่ก็คือเป็น
ไม่ no no
ไม่ใช่ ไม่ใช่ม้า
<laughs>
อย่างนี้เอ้ยเ
เออ
ได้เหอะสักชุด
ป็นไง เข้าไหม
เอาเอาไป
ไหนขอดูขอดูกระจกหน่อย เฮ้ย นี่นี่นี่ผมมีอีกอันหนึ่ง ผมมีอีกอันหนึ่ง
มียศ มียศไปอีก
โอ้ 감사합니다
감사합니다. 안녕하세요.
เออ
กูเช่าแค่บวกได้ปะ
ถามเขาดิ
พุท
คืออันนี้จะบอกว่าจริงเป็นทหาร
เอาจริงๆป้าหน้าเหมือนแบบหงอคงมากเลยอะ
พร้อมยัง นี้เลยนะครับ
แป๊บนึงขอเปิดกางเกงก่อนโอเค
นี่เราอยู่ที่ พระราชวังเชียงบก
กรุง
มาเที่ยววังนี้ไม่ไล่เที่ยววังอื่น สิบวิไม่นานไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางวัง
ไม่ใช
นะครับ
ยัง่ไม่ถึงครึ่ง
คือยังไม่เย็นยังอยู่ตรงกลางวัง
กลางวัง
ราชวังเคียงบกอ่ะเป็นแบบเมนหลักอะไรเงี้ยก็คือคนเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็จะมากันถ้าใส่ชุดฮันบกอ่ะมาพระราชวังใช่ป่ะก็จะจะเข้าฟรีเลยไม่ต้องเสียเงินแล้วมันไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวนะที่มาแต่งชุดฮันบกอะไรเงี้ยคนเกาหลีก็แต่งชุด ฮันบกชุดประจำชาติเขาอ่ะมาเหมือนกันไม่ได้แบบไม่แต่งอะไรเหนื่อย พอแล้วเหนื่อย
แผ่นไกลๆหน่อย
ทำไมอะ
ดูไกลๆให้เห็นเขาให้เขาเห็นชุด ว้า
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยหอบเดินไปพูดไปเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว